สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนเราเข้าสู่ทุนน้อยและคลิปนะครับ วันนี้ ผมจะมาลองวิเคราะห์นะครับ กับโรม่านะครับ กับค่ามินินะครับ จริงๆแล้วมันมีความสัมพันธ์จริงๆกันไหมนะครับ เดี๋ยวผม หลายๆคลิปแล้วนะครับ นะที่ผมเล่นมานะครับ กับค่ามินิหลักพันขึ้นนะเพื่อน นะครับ เดี๋ยว ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนลงก่อน ก็คือจากที่สังเกตมานะที่เล่นมานะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวลอง เรามาเล่นขยายเป็นจอดูนะครับ โอ้เห็นเพื่อนชุดนี้ครับสวย จุดแรกครับ ค่ามินิพันขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเล่นประมาณนี้ครับ แตกหนังแล้วก็กดหยุดพักสัก10 วินะเพื่อนแล้วก็เพิ่มเบ็ดนะครับ เห็นไหมครับ สักเท่าตัวพอนะเพื่อนแล้วกดหยุดนะครับ เดี๋ยวแม่เพื่อนมันดูก่อนนะเดี๋ยวดูไปก่อนเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับ มาดูค่ามินิไปด้วยกันนะว่ามันอยู่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้จบเปิดจนจบเลยกันนะครับ100นะเพื่อนแต่มา160แล้วครับ ครับ100นะ 45จาก15 บาท ผมกล่าวว่าเพื่ออะไรมันจะจ่ายสักเท่าตัวนะครับประมาณ90ขึ้นนะผมก็จะเพิ่มเบ็ดแล้วก็กดหยุดนะครับ ดูครับ ดูมันตามผมเพื่อน ดูมาก ไม่จ่ายเลยครับ เรียบร้อยครับหมด หลายๆเกมแล้วนะที่เล่นๆดูนะบางทีผมก็ลองเล่นมินิ ตอนที่ดูนะครับก็คือ ผมก็ชอบดูมินินะครับตอนนี้นะ ค่ามินิครับ อยู่ที่300 400นะครับโอ้โหว้าวรัวๆเลยครับ เราจะเป็นความเชื่อก็ได้นะครับนะการที่เล่นนะครับโอ้โหควายมาติดนะ ว่านะหมดนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูกันนะครับ ภาพมินิกันเพื่อน ต้องไปปรับแต่ง จะซูมให้ดูนะครับ ว่ามันจริงไหมนะครับเพื่อน ดูเพื่อนช็อตนี้ครับ โอ้ เนี่ย มินิหลักพันนะเพื่อนเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เพื่อนจะเห็นเหมือนผมไหมนะครับ เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับเพื่อนเปิดแรกเลยนะครับแต่มา140ครับ กับค่ามินิหลักพันเพื่อนสังเกตได้เลยครับ จัดเลยนะครับเพื่อน ครับ ฟังเสียงก็ได้นะครับแต่ทีเดียว เรียบร้อยครับแตกแล้วนะครับ ค่ามินิหลักพันนะเพื่อน สู้ไป นะครับแตกแล้วนะครับ เมื่อกี้น่าเนี่ยกดเปิดแรกนะครับเป็น15ครับ โอ้โหดูเพื่อนความสุดยอด โล่2ลายนะครับเต็มลาย ลายบนนะครับลายลงนะแล้วก็ได้4ช่องนะครับ1ลายครับแล้วก็ข้างล่างครับ สิงโตครับเกือบเต็มนะ นี่ครับ เปิดเกมนะครับพยายาม ให้ค่ามินิวิ่งขึ้นสักพันนะเพื่อน หรือ900ครับ900กว่านะครับเกือบพันนะครับแล้วก็กดนะครับ ผมว่ามีโอกาสที่จะแตกนะครับแล้วก็ไปต่อได้นะครับ แต่ว่าระวังนะครับเพื่อนพอมันมินิมันชอบวิ่งแล้วก็ลงวิ่งขึ้นลงวิ่งขึ้นลงนะเพื่อน จังหวะมันลงนะโอ้โหดูเป็นน้ำเลยครับไม่จ่ายเลยจ่ายก็จ่ายขาดทุนนะครับ นะ ดูต่อนะครับ นะครับ พันนะครับ ก็เล่นนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับเล่นแตกหนักแล้วกดหยุดพักนะครับ ผมจะอยู่พักประมาณ10วิครับ ก็ในชีวิตนั้นแล้วก็เราจะเพิ่ม bet ก็ได้นะแต่ผมว่าเพิ่ม bet ดีกว่านะครับ เหมือนว่าถ้าอยู่ bet เดิมนะเพื่อนถ้ามันแตกหนักมันถ้าเรายังอยู่ bet เดิมแล้วเรากดภายหลัง10วินะมันก็จะดูด นะครับไม่ดูดก็จ่ายน้อยลงผมว่านะครับ ตอนที่เราเพิ่ม bet นะครับนะ เมื่อกี้ก็เพิ่มเป็น bet 30นะครับก็จ่ายมาคูณ5แถวนะครับ ลองดูก็ได้นะครับเพื่อนค่ามินิหลักพันนะครับ ก็หลายๆคลิปแล้วนะที่ผมนำลงไปนะครับก็ค่ามินิหลักพันนะครับก็แตก แล้วก็จังหวะที่มันรูดลงนะเพื่อค่ามินินะครับอาจจะมีฟรีเกมนะครับ4ฟรี5ฟรี10ฟรี20ฟรีนะครับแล้วแต่นะครับบางทีก็โบนัสหล่นนะครับ ถ้าทุนเรายังไม่พอนะครับ ปุ๊บเข้าโบนัสนะครับ นะครับการไม่ดีรูดแล้วครับ พอรูดแล้วโอ้โห ครับจ่ายครับ45,000 จ่าย15 บาทเลย จนหมดครับ กินจนหมดเลย โอเคนะครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับมินิพันนะครับ ว่าโอกาสมันแตกง่ายนะครับลองดูก็ได้เพื่อน ลองกดแล้วถ้าเห็นมินิลงเมื่อไหร่ก็กดหยุดก่อนนะเพื่อนรอให้มินิวิ่งขึ้นหลักพันก่อนนะ แต่บางครั้งมันก็ไม่ขึ้นนะเพื่อนวิ่งได้400-500ฮะพอ600มันก็ลงครับวิ่งวนอยู่แบบนั้นแหละครับ ยังไงก็ ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ก็สังเกตผมเล่นลาเว็บเดียวนะครับ ใช้ได้อยู่ เมื่อกี้เสียดายเพื่อนเป็น45ครับมันรูดลงซะก่อนนะครับ ว่ามันจะขึ้นหลักพันก็โอ้โห ไม่ทันแล้วเพื่อนหมดนะครับ ประมาณนี้แล้วครับสวัสดีครับ จ่ายอยู่นะครับเป็นบนเป็นล่างจ่ายหมดครับถ้ามี อัปเดตใหม่มาก็ไม่มีอะไรนะครับ อัปเดตหลอกๆครับ ว่าถ้าไป PG นะเพื่อนแนะนำเลยครับเกม Need for Win Need for Winner เพื่อน แตกเป็นแตกนะครับเล่น โอเคนะครับสวัสดีครับ